มาครับผม มหาศาลเลยครับผมปลาเล็ก เมื่อคืนมายิงปลาน้องแล้วผมไม่ได้เอากล้องมานะครับผมเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายให้ดูช็อตทอดแห่สวยๆว่าดูได้ตูมหนึ่งจะได้สักกี่ตัวนะครับผม ไปตามชมกัน หืม
ขึ้นไหวปะวะ
ทำไมอ่ะ
ดินที่พายแล้ววะ
อ่ะ เราขึ้นมาดิเยอะเปล่า
ไม่ตัวไม้มีตัวอะไร
ไปอยู่หัวนู้นแล้ว
โอ้มันติดไม้
ยังไม่ได้เลย
ไม้ก่อน
ติดไม้ครับผมเดี๋ยวมารอดูกันต่อ เดี๋ยวรอดูกันใหม่จะปลดปลากัน สาววิปันโดดด ดูปลาครับผม พอได้นะ ปลามันไม่รวมนะครับ เก็บปลากันครับผม นะครับมาดูตูมนี้กันได้เยอะป่ะคุ้มเยอะป่ะ ฮะ คุ้มเยอะไหม กินไหม แห่แล้วมันห่างไปหน่อย พอได้
ออกหมด
ออกหมด
ออกตีน ตีนหลุดแน่
อืม พอได้ครับผม เสียดายกล้องไม่ได้เอามาครับเลยมีช็อตยิงนะครับผมเดี๋ยวให้เทปลายิงตอนเช้าให้ดูแล้วว่าเยอะหรือเปล่า มาดูกันครับผมไป ครับนี่คือปลาที่ยิงตอนเช้านะผมปลายิงเมื่อคืนอยู่ในรถนะ แล้วก็ปลาเล็กทอดแหนะผมมาดูโคมนี้เป็นไง โอ้เมื่อกี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับผม เสียดายครับผมไม่ได้กล้อง GoPro มาครับผมเลยไม่มีช็อตยิงนะครับผม นี่ฝีมือนะไกด์ทอดแหนะครับผม แจ๋ว ไป